ยาวแล้ว
ไม่แต่พี่ซันนะ
อยากขับเหรอ
ผมสวยเลย
ใช่สวย ใช่ โอ้ย ทำไมทุกคนชอบพูดว่าโหย
นี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เท่นะเนี่ยเซ็กซี่เบา
ลงนะคะ
ทุกคนขยับอีกแล้ว
ให้ถอยออกไหม
ถอยหน่อยได้หน่อย
หล่อมาก
ต้องลองใส่ดีเลยตรงนี้
อยู่ห้องพักโอเคเดี๋ยวต้องเช็ค
อย่า
ท้องฟ้า
มาในปากก็อยู่ไหน
พี่ฟ้า
หัวปากก็อยู่ไหน
ท้องฟ้า โอ้ย อุ้ยคิดถึงรูปนั้นเลย มันจะมีรูปหนึ่งที่มันใส่ sport bra แล้วกล้ามใหญ่ๆอ่ะ
Thank you
ก็ยังไม่มาอีก
ปากก็อยู่ไหนเรียกว่า
นี่ไงพี่ก้อยไง พี่ก้อยมาแล้ว จริงตัดแว่นเถอะค่ะ จริงหนู อยากจะบอกว่าตัดแว่นเถอะค่ะ
โอ้ย
แหวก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 
TikTok เราจะไม่โดนแบนใช่ไหม
ไม่โดนหรอก ไม่โดน ไม่โดน
เราก็รอเกินแรงเกินรอ
ท่านี้คุณไหม
ชุด sport bra ที่
ที่นี่แหละ
พี่ฟ้าน้ำหนักขึ้นหรือน้ำหนัก
ได้ไหมป้า
ไม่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  โอ้โหท้องฟ้า
ท้องฟ้าวันนี้สดใส
ยศแต่ซิกแพคเลยเห็นแต่ที่โคก
อยากโดนตำรวจต่อย
ขนมปัง เอาไหนมาขนมปังมีแต่ซี่โครง
ไม่ใช่ทุกคนมันเตือนมันเตือน
มันเตือนแล้ว
โอ้มันเตือนแล้วของฉันก็เตือนแล้วเมื่อกี้
เตือนแล้วเหมือนกัน
ของหนู
มันเตือนมันเตือนทุกคน sorry
อันนี้จีป่ะ
มากลับมาหรือยังอ่ะ
เออพี่ฟ้าบอกเตือนไปเลย
ทุกคนคอมเมนต์หน่อยกลับมาหรือยังคะ
ชิบหาย
โอ้
เออรอบนี้โดนแบน
พี่แป้งถามว่าพี่ฟ้าอยู่ตะกร้าไหน
ไม่ใช่คือ มันแบนอะเมื่อกี้มันขึ้น เอาอีกเอาอีกเอาอีกพี่เปาเอาอีกนานๆมันมาอีกเอาอีก เออ เอาอีก
มันเพิ่งเตือนครั้งเดียวเองไม่เป็นไร
ฝากถ่ายหน่อย
ไป
ฝากถ่ายคลิปหน่อย Thank you
นานๆมีรูปเอาลงไป ไป
เราไม่ต้องเท่เหรอ
เป็นต้องเท่ขนาดนี้ไหม ท้องฟ้าดี ท้องฟ้าฟ้า
หัวตัว พี่ฟ้ายิงขอทางยิงปืนหน่อย
โพสเองเขาบอกหันหลังบ้างอยากเห็นข้างหลังบ้าง เออแบบนี้พี่ฟ้าแบบนี้แบบนี้ ดีดีแบบนี้ดี
หนูถ่ายรูปไปเดบิวต์หรอ
หมอลำ
แล้วนึกทุกปี
ใช่พี่พงหิวแล้วเหวี่ยงไง
มันเป็นลมหู
อยากเอาอีก
Thank you
ไม่ใช่หนูจะไปลบตรงนี้
sorry
เฮ้ยข้างหลังน่ารักมากเลยอ่ะ
เออ
เฮ้ยมันขึ้นเตือนอีกแล้ว
ข้าว
ถ่ายรูปไปเดบิวต์
พี่ฟ้าขอแบบเก๊กๆหน่อยได้ไหม เก๊กหน่อยได้ไหม หล่อไหมล่ะ
เอาแบบไม่เก๊กได้ไหม
ไอ้จิโป่งไงไม่เก๊ก
พี่ฟ้าไม่หิวข้าวแล้วเหรอ
เออใครคะ
ให้ข้าวไปกินข้าวเออ